สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะเอาลาวพัฒนาทุกสูตร มาสรุปให้ครับ สำหรับงวดประจำวัน จันทร์ที่เจ็ดครับ สรุปให้ทุกสูตรครับ ก็แล้วแต่ท่านจะเลือก เอาไปพิจารณาเอาเองครับ ใครชอบสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นไปครับ ก็ดีกว่าเราไปเน้นชุดเดียวแล้วมันไม่เข้า ก็อันนี้ก็เอาไป พิจารณาดูครับจะได้หลายๆสูตรก็จะได้ ดูว่าตัวไหนเด่นตัวไหน นี้ก็จับเอาเองครับโชคใครโชคมันครับ ของแบบนี้ คนมันจะรวยครับช่วยไม่ได้ครับ ถ้าคนไม่ถูกยังไงก็ไม่ถูก เดี๋ยวมา สูตร สองตัวล่างกับสองตัวบนก่อนครับเพราะว่างวดที่แล้วมันเข้า ชุดล่างมันเข้าบนไป ผมจับคู่ให้มันเข้าไปสามหก เลขมันออกเก้าหกสามหก ก็ คลิปนี้ก็จะเอามารวมให้ด้วยครับ ก็ ไปเลือกเอาครับ หลายๆสูตร ก็ใครจะว่าเยอะก็แล้วแต่ท่านครับ เอาตามที่ท่านสบายใจแล้วกัน ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายครับ ท่านทำอะไรแล้วสบายใจก็ตามใจท่านครับ ผมมีหน้าที่ลงให้ท่านดูอย่างเดียว ท่านจะด่าจะว่ายังไงก็แล้วแต่ท่าน ใจใครใจมันครับ ก็สำหรับ สองตัวล่างงวดนี้ก็ อันนี้ล่างครับ ได้สามสี่ห้า ก็ผมก็จะจับคู่ให้ครับ เข้าไม่เข้าก็อย่าว่ากันนะครับ ก็จะเริ่มจากสามนี่แหละครับเนี่ย สามศูนย์ สามเก้า สามสี่ สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่สี่ ห้าศูนย์ ห้าเก้า แล้วก็ ห้าสี่ นี่ครับ สำหรับล่าง งวดที่แล้วเข้าไปที่สามหกมัน เข้าข้างบนครับ ตรงๆเลยสามหกหกสาม นี่ครับ งวดที่แล้วเข้าไปที่สามหก สำหรับสองตัวล่าง แล้วงวด ที่ผ่านมาอีกสองตัวบนมันไม่เข้าแต่มันเข้าอีกฝั่งนี้ มันเข้าไอ้ตรงนี้ เดี๋ยวมา คำนวณบนให้ครับ ได้เลข หลักสิบเหมือนกันครับคือสาม สี่ ห้าเหมือนกัน ไม่แน่ครับงวดนี้ ก็จะได้สาม สี่ สาม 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 ห้า แล้วก็สาม เจ็ด ถ้าสี่ก็จะเป็นสี่ สี่ สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเขียนเยอะเกินไปมันจะเยอะไปครับสำหรับเลข เป็นคู่ ก็เลขที่มัน เด่นหลายชุดก็จะมีเลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดแล้วก็เลขห้า นี่ครับ มันก็จะมีเลขตรงกันอยู่ก็มีมีหก ตัวนี้มีหก แล้วก็เจ็ด เจ็ดแล้วก็แปด ที่ตรงกันหลายสูตรอยู่ นี่ครับก็เลือก ดูเอาเองครับ สำหรับ ลาวพัฒนาครับ ก็คลิปนี้ก็เอาลาวพัฒนา ที่สรุปทุกสูตรมาฝากทุกท่านแค่นี้ครับ ก็ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆทุกๆคนครับขอบคุณครับ